อยากรู้ว่าทำไมมันต้องกลับบ้านบ่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามากินงานวันเกิดของคุณเล็กค่ะ
ไม่ได้ถ่ายแก ถ่ายมิน
ดูอาหารสิคะ เลี้ยงคนหรือเลี้ยงช้าง
เขาถ่ายข้างหน้า
ถ่ายรูปช้างด้วย
ไม่เนี่ยเลี้ยงทั้งตำบลน่ะ
เนี่ย
คนที่ซื้อก็โจโจ้กับ
คนที่ซื้อเนี่ย คนซื้อ
คนนี้แล้วก็คนนี้ด้วย คน
ไม่
ทำหน่อยเขาเด้อ
นี้เป็นคนเลือก
ไม่คนซื้อคนนี้คนจ่ายคนนี้ คนนี้แล้วแต่อย่างเดียว อยากกินอะไรแล้วแต่
สองคนนี้กิน
แต่ยังมีข้างหลังเอามาอีกดูข้างหลังนะเอามา
นี่นะคะ
โจโจ้
ดูซิ
นี่คือเหลือแล้วนะครับ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่
นี่ยัง
นี่
ไม่หมด
หมด
ค่ะ
อีกครับ
จัดไปนี่ค่ะเจ้าของงานวันเกิดนะคะ
อันนี้คนสวยประจำกลุ่มค่ะ
มีจอบไหม
สองคนนี้สวยค่ะ
มีจอบไหมจะขุดฝัง
มั่นใจค่ะ อันเนี้ยช้างประจำกลุ่มค่ะ
โอ้ยก็อยากได้สักตัวหนึ่ง
เนี่ยหล่อที่สุดในกลุ่มจริงๆ
ตัวเนี้ยรางวัลใหญ่ที่สุดเนี่ยโอ๊ย
แล้ว กินหมดไหม
มิ้ น
นี
อันนี้รางวัลใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ
่ รางวัลใหญ่
เอาไป
นักเก็ตไหม หมีหมู
เอาไปเลย
หมู หมีไหนเหรอ
หมูหน้าเหมือนคนจับได้นะคะ
อ๋อ นักเก็ตหนังไก่
มี
หมูของหมีไม่ใช่ หมูของหมี
เอา
ตอนนี้นะครับพวกเราก็
หมีของหมูหมีของเรามาที่บ้านของ
ตี
น่าเกลียด
โจโจ้
ถ่ายไปทางนู้นบ้านของใคร
คือว่าจงใจ
นี่เจ้าของบ้านนะคะ
เล่อะ
ดูสิคะ
พี่สาวเจ้าของบ้าน
พี่
ลองมิ้นไปเ
บัง
ผู้ชาย
ดินบรรยากาศรอบๆบ้านเลยจะแบบสวยมาก
พี่ชาย มิ้นเดินรอบบ้านเลยแล้วก็ถ่ายมาที่พวกเขา
โหนี่มีสระน้ำมีไก่พร้อมเนี่ย
นี่แหละ ใช่ใช่
ไก่น้อย
เดี๋ยวจะให้โจโจ้ไปกระโดดเกาะใบตองนะครับแล้วก็อบ
ไม่ตองอะไรใบบัว
ใบบัว
เอาไปบวช
ไปตองอะไรมันมาอยู่นี่นี่ห่ออะไรบอกบุ๊กกูจะได้ไม่
ใบตอง
มันต้องแกะ อันนี้แม่เจ้าของ
คุณแม่นะคะ คุณแม่ค่ะ
บ้านนะคะ
อันนี้เขาบอกให้ไหม
ฮะ
อันนี้เขาบอกให้ไหม
บอกอะไรก็ได้
บอกไปเลยพูดเป็นนาฬิกา
ไม่ต้องบอก
ไม่บอก
ไม่ต้องบอก
นี่เดี๋ยวเอาเค้กขึ้นก่อน
อะไรมันจะเก็บ
ตอนนี้พวกเราก็กินเหลือแล้ว
มันสามารถเก็บรูปได้
นี่นะคะเค้กวันเกิด
อันนี้หลังจากที่ ไม่ใช่อันนี้หลังจากที่แบ่งไปให้แม่แล้วนะ
และมันสามารถหยิบได้
โจ
คะ
หน้ากล้องเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็รอเจ้าของวันเกิดมากิน
เขาเนี่ย
มันต้องบอกเด้อเดี๋ยวเขาไปแกะ
ค่ะ
ค่ะ
เอง
เอาแล้วเนี่ยเจ้าของวันเกิด
เฮ้ยอินอยากรู้
ของบีแบงนะเร็วๆ
อินอยากรู้อยาก
ฮะ
ของบีแบงจะได้กินมา
รู้
ของบีแบง
เปิดก่อนเพื่อจะได้กิน
ผมไม่รู้จักยี่ห้ออะไรหรอกเห็น
สตรอเบอรี่ไม่หน่อยว่ะ
กินเร็ว
ค่ะ จบแค่นี้
เชอมันไม่ใช่
ๆมิ้น
ละค่ะ
สตรอเบอ
อย่าเพิ่ง
อ้าว
รี่
ถ่ายก่อน
ผมเชยบอก
ไม่ใช่
รออันนี้ให้เจ้าของ
โอ้เชอ
ยุ้ย
วันเกิด
บ้าน
ต้องบอกนะเดี๋ยวเขาไปแกะเอง
เปิดงานนะ
ไอ้นี่
เปิดซิงค่ะ
คะ
เชอรี่มันเป็น
เปิด
เดี๋ยวดิ
อย่าบัง
ยุ้ย
ไม่อร่อยเนาะ
เปิดซิงเค้ก
ไปใช้บริการของฟรีป่ะ
ขอบคุณมากเล็ก
เปิดซิงเกิลนะคะ
บัลลังก์ใช้ด้วย
รอกินก่อน
มันใช้ได้ตลอดปีเลย
ไม่อร่อยใช่ไหม
แล้วเราขอ
ไม่เห็น
อนุญาตกินต่อนะคะบ๊ายบ
จริงเขาก็ไม่กินนี่ไงมัน
ค่ะบ๊า
าย
เค็ม
ยบายค่ะ
ก็ไม่รู้เนาะมันเป็นยังไง
เอาช้อนมาแม่มากิน